สวัสดีครับพบกับผมใบตองแห้งทุกสุดสัปดาห์สัปดาห์นี้เรื่องร้อนแรงทางการเมืองที่น่าจะคุยกันอย่างยิ่งก็คือเรื่องแนวทางปรองดองที่เสนอโดยสถาบันพระปกเกล้านะครับ สถาบันพระปกเกล้าเสนอแนวทางปรองดองมาหกข้อนะครับซึ่ง ที่สำคัญและที่เป็นรูปธรรมที่ถกกันมากก็มีอยู่สองข้อข้อแรกคือเรื่องเกี่ยวกับผู้ชุมนุมทางการเมือง ข้อที่สองก็คือเรื่องเกี่ยวกับคดีความที่คตสกล่าวหา ซึ่งก็คือเรื่องของคุณทักษิณนั่นแหละเพราะคดีคตสไม่ได้เกี่ยวกับคนอื่นสักเท่าไหร่นะฮะ ขอพูดเรื่องแรกก่อนนะครับว่าในคดีความเกี่ยวกับการชุมนุมทางการเมืองเนี่ย สถาบันพระปกเกล้าเสนอ มีข้อเสนอให้มีทางออกสองข้อนะฮะข้อที่หนึ่งก็คือ นิรโทษกรรมทั้งหมดนะฮะทั้ง ผู้ชุมนุมที่กระทำความผิด ที่เกี่ยวเนื่องอาจจะที่เรียกว่าพวกสลิ่มเรียกว่าเผาเมืองนะฮะแล้วก็ การชุมนุมที่ฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินแล้วก็เจ้าหน้าที่แล้วก็ผู้บังคับบัญชาผู้สั่งการผู้ที่รับผิดชอบทางกฎหมายซึ่งก็อาจจะรวมถึงรัฐบาลนะฮะอันนี้อันนี้ตัวนี้ยังพูดไม่ชัดแต่ผมคิดว่า มันก็พูดรวมๆไปอย่างนั้นส่วนข้อที่สองก็คือว่า ให้นิรโทษกรรมเฉพาะ ยกเว้นความผิดเฉพาะ ความผิดฐานฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินส่วนความผิดอื่นๆเนี่ยให้ดำรงอยู่ต่อไป อันนี้ก็ จริงๆแล้วเนี่ย ประเด็นนี้เนี่ยผมคิดว่าข้อเสนอสองข้อนี้มันดูมันดู ก้ำกึ่งไปหน่อยนะฮะคือ จริงๆแล้วเนี่ยการเสนอเรื่องนิรโทษกรรมเนี่ยสถาบันพระปกเกล้าก็พูดเองในข้อแรกว่าควรจะนะฮะทำความจริงให้ปรากฏ แต่ถ้านิรโทษกรรมหมดแล้วในที่ผ่านมาในสังคมไทยเนี่ยมันเป็นการนิรโทษกรรมแบบลูบหน้าปะจมูกไม่ว่าจะเป็นสิบสี่ตุลาหกตุลาพฤษภาสามห้านิรโทษกรรมโดยที่เสร็จแล้วก็ไม่มีการสอบสวนว่าใครผิดใครฆ่าประชาชนนะฮะ โดยที่ฝ่ายประชาชนเองเนี่ยก็จำเป็นต้องแลกเพราะว่าถูกบังคับว่า มีคนติดคุกอยู่มีคนถูกดำเนินคดีหรืออาจจะถูกดำเนินคดีอยู่นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสุดท้ายมันก็เลยแบบนิรโทษกรรมแบบเหมากันไปหมดก็พ้นผิดกันไปหมดโดยที่คนที่กระทำเนี่ยก็ไม่ได้รับผิดชอบอะไรเลยในส่วนผมผมเห็นว่าจริงๆแล้วพรกฉุกเฉินความผิดฐานฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินเนี่ยมันควรจะ ยกเลิกไปได้เลยตั้งแต่แรกแล้วไม่ควรจะดำเนินคดีตั้งแต่แรกแล้วเพราะว่า มันเป็นการเลือกปฏิบัติใช่ไหมมวลชนบางคนเนี่ยก็ส่งกลับบ้านแต่มวลชนบางคนก็ถูกจับในข้อหาฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินซึ่งมันจะเอาอยัางไงกันแน่อันนี้มันมันมันเป็นสิ่งที่ควรจะยกเลิกอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าก็ยังมีการส่งฟ้องมีการดำเนินคดีเช่นบางคนเนี่ยถูก ยิงบาดเจ็บ ล่ามโซ่ไว้ที่โรงพยาบาลตำรวจสุดท้ายกลับโดนความผิดฐานฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินนะฮะมีโทษจำคุกหกเดือน อันนี้มันไม่ยุติธรรมอยู่แล้วแต่ทีนี้เรามาพูดถึงส่วนของการนิรโทษกรรมผู้กระทำความผิดที่เกี่ยวเนื่องจากการชุมนุมทางการเมืองเนี่ยถ้าเรามองย้อนมาในอดีตเราจะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นสิบสี่ตุลาหรือว่าเป็นพฤษภาสามห้าเนี่ย การนิรโทษกรรมเนี่ยควรจะนิรโทษกรรมรวมไปถึง นะฮะทั้งการฝ่าฝืนกฎหมายการห้ามชุมนุมแล้วก็รวมไปถึงการกระทำที่เกิดจาก การความไม่พอใจที่ประชาชนถูกปราบปราม คือวีรชนสิบสี่ตุลาวีรชนพฤษภาสามห้าเนี่ยก็เผาเมืองมาทั้งนั้นนะครับ เผาทั้งตึกกองสลากเผาตึกกตปนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ไอ้เหตุที่มันต่อเนื่องอย่างนี้เนี่ยมันควรจะนิรโทษกรรมได้ แต่ไม่นิรโทษกรรมผู้ที่จงใจกระทำความผิดเพื่อกระพือเหตุการณ์ยกตัวอย่างอย่างสามห้าก็เช่นการเผาสนนางเลิ้งเพื่อยุยง ปั่นป่วนให้เกิดความปั่นป่วนให้ให้สถานการณ์มันลุกลามนะฮะ หรือว่า เหตุการณ์พฤษภาห้าสาม คนที่เผาตึกเวิลด์เทรดเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องนิรโทษกรรมเพราะอะไรเพราะว่าการเผาตึกเวิลด์เทรดเนี่ยมันเกิดหลังจากที่มวลชนและแกนนำเสื้อแดงเนี่ยถูกจับไปหมดแล้วนะ มันถูกจับไปหมดแล้วการการการเผานั้นมันไม่ใช่เหตุการณ์ที่ต่อเนื่องจากการชุมนุมและยังสงสัยด้วยว่าใครเผาใช่ไหมฮะ มันอาจจะเป็นฝ่ายไหนก็ได้แต่มันเป็นการจงใจเผาซึ่งจริงๆอันนี้ไม่ต้องนิรโทษกรรมในฝ่ายเจ้าหน้าที่เองก็เช่นกันนะฮะเจ้าหน้าที่เองเนี่ยถ้าเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่แล้วมันมีการเอ่อ เอ่อเหตุชุลมุนยิงปืนถูกคนอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้มันนิรโทษกรรมได้แต่ถ้าคุณจงใจแบบว่าเออชาวบ้านถือหนังสติ๊กหรือว่าแค่เผายางรถยนต์เอา sniper ยิง อันนี้มันนิรโทษกรรมไม่ได้เพราะมันเป็นการกระทำเกินกว่าเหตุ การหลักนิรโทษกรรมเนี่ยต้องยึดหลักแบบนี้ก็คือนิรโทษกรรมผู้ที่ เอ่อมันเป็นเหตุการณ์ที่เกี่ยวเนื่องในเหตุการณ์ชุลมุนที่ไม่ใช่ความจงใจนะฮะ ผู้ที่จงใจกระทำเนี่ยมันก็ควรจะต้องรับผิดชอบไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนทั้งสองฝ่ายนะครับผมคิดว่าอันนี้คือหลักนิรโทษกรรมต้องไปกับการสืบค้นหาความจริงว่าใครเป็นคนผู้ใครเป็นผู้ทำความผิด คดีความของคตสซึ่งก็หมายถึงคดีคุณทักษิณเนี่ยนะครับเขามีข้อเสนอสามแนวทาง แนวทางที่หนึ่งนะฮะก็คือ เอ่อยกเลิกคดีทั้งหมด แล้วก็ ให้สอบสวนใหม่ยกเว้นคดีที่สิ้นสุดไปแล้ว อันนี้ก็หมายความว่า คดีรัชดาคุณทักษิณก็ยังติดคุกสองปีนะฮะ คดียึดทรัพย์ก็ยึดไปเรียบร้อยแล้วส่วนที่เหลือก็ ยกเลิกสำนวนของคตสให้ปปชมาสอบสวนใหม่แนวทางที่สองก็คือบอกว่า ให้ยกเลิกหมดทุกคดีแล้วสอบสวนใหม่นะฮะก็คือให้ปปชมาสอบสวนใหม่ยกเลิกหมดรวมทั้งรวมทั้งคดีที่ดินรัชดาด้วยแปลว่าคุณทักษิณก็จะกลับบ้านได้ใช่ไหมฮะแนวทางที่สามยกเลิกหมดแล้วไม่ต้องสอบสวนใหม่อีก ซึ่งผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะไร้สาระแล้วก็มันเป็นเป็นจริงไปไม่ได้คือในทางกฎหมายแล้วมันเป็นจริงไปไม่ได้สมมติคุณทักษิณเนี่ยโดนกล่าวหาเรื่องนั้นเรื่องนี้อะไรต่างๆก็แล้วแต่เนี่ยมันก็ย่อมจะเป็นสิทธิ์ของคนที่เขาจะไปฟ้องปปชแล้วปปชก็ต้องดำเนินการจะมาบอกว่ายกเลิกหมดโดยที่ไม่ไม่ดำเนินคดีใหม่นี่มันเป็นไปไม่ได้ ถ้าถามว่าแนวทางไหนที่ผมเห็นด้วยจริงๆผมก็ต้องบอกว่าผมเห็นด้วยกับแนวทางของนิติราษฎร์คือการลบล้างผลพวงรัฐประหารนะฮะ ข้อเสนอของสถาบันพระปกเกล้าที่ให้ คุณทักษิณเนี่ยยกเลิกคดีทั้งหมดแล้วไปขึ้นศาลใหม่หมดเนี่ยนะฮะให้ปปชสอบสวนและขึ้นศาลหมดคล้ายๆกับข้อเสนอนิติราษฎร์แต่ไม่ใช่ซะทีเดียวเพราะข้อเสนอของนิติราษฎร์เนี่ยให้ ย้อนไปเอาผิดผู้กระทำรัฐประหารด้วยแล้วข้อเสนอของนิติราษฎร์เนี่ยเสนอให้เป็นร่างรัฐธรรมนูญฉบับแก้ไขเพิ่มเติมหรืออยู่ในร่างรัฐธรรมนูญที่ที่จะแก้ไขใหม่แต่ข้อเสนอของสถาบันพระปกเกล้าไม่บอกว่าทำอย่างไรซึ่งการไม่บอกว่าทำอย่างไรแล้ว เป็นเพียงการออกกฎหมายนิรโทษกรรมเนี่ยมันมันจะมีปัญหาในทางกฎหมายว่ามันทำได้จริงหรือ สมมติว่าทำแล้วเนี่ยทำอย่างไรว่านิรโทษกรรมพ้นผิดก็คือพ้นผิดพ้นผิดอะไรแล้วที่คุณจะมาสอบสวนใหม่มันเป็นไปไม่ได้นะครับในทางกฎหมายเพราะฉะนั้นข้อเสนอของของสถาบันพระปกเกล้าในเรื่องนี้เนี่ยจริงๆก็ค่อนข้างจะเป็นข้อเสนอที่ไม่มีหลักนะฮะแล้วก็จริงๆมันอาจจะปฏิบัติจริงไม่ได้ นอกจากนอกจากเกิดความขัดแย้งในทางสังคมแล้วมันยังปฏิบัติจริงไม่ได้ด้วย พรรคประชาธิปัตย์กล่าวหาว่าสถาบันพระปกเกล้าข้อเสนอนี้เป็นข้อเสนอที่ช่วยคุณทักษิณ แต่ส่วนตัวผมเนี่ยคิดว่าสถาบันพระปกเกล้าเนี่ย ปรารถนาดีนะฮะ ก็เพียงแต่ว่าเป็นความปรารถนาดีแบบไม่มีหลักการ เอ่อไม่มีหลักคิด แล้วก็ค่อนข้างจะเอียงไปเอียงมา โอนไปโอนมามันก็เลยดูเป็นข้อเสนอที่ลูบหน้าปัดจมูกนะฮะ อย่างเช่นบอกว่านิรโทษกรรมผู้ชุมนุมทางการเมืองแต่ไม่ยอมนิรโทษกรรมผู้ถูกกล่าวหาในคดีหนึ่งร้อยสิบสองทั้งที่มันเป็นเรื่องอ่อนไหวนะฮะมีการยกสถาบันมา มา กล่าวหาซึ่งกันและกันแล้วก็ให้ร้ายกันทำไมถึงไม่ถึงไม่ถึงไม่แก้ไขปัญหานี้นะฮะ เอ่ออย่างเช่นพูดว่า ให้ให้เลิกพูดว่าจะเอาผิดรัฐประหารนะซึ่งมันก็ ถามว่ายังไงล่ะแล้วจะบอกว่าให้ยกเลิกเอาผิดนั่นให้ยกเลิกเอาผิดนี่ทั้งหมดนะฮะ แล้วจะเป็นไปได้ยังไง คือข้อเสนอของมันพระปกเกล้าทั้งหมดแล้วเนี่ยโดยภาพรวมเนี่ยมันเหมือนกับการลูบหน้าปัดจมูก ย้อนกลับไปสู่ สถานการณ์เมื่อปีสี่เก้าก่อนรัฐประหารโดยขอให้ทุกฝ่ายเนี่ยยอมรับการกลับไปสู่สภาพเดิมๆไม่ต้องเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางสังคมไม่ต้องเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของประชาธิปไตย ไม่ต้องพัฒนาอะไรกันทั้งสิ้นนะฮะ ฝ่ายที่เกลียดคุณทักษิณก็ต้องยอมรับให้คุณทักษิณกลับมาแต่อาจจะไม่ได้เป็นนายกนะฮะฝ่ายที่ต้องการเปลี่ยนแปลงเห็นการเปลี่ยนแปลงทางประชาธิปไตยไม่ต้องการเกิดรัฐประหารอีกคัดค้านรัฐประหาร ให้ต้องการให้รื้อโครงสร้างของระบบอำมาตย์ทั้งหมดก็ไม่ต้องเห็นอะไรทั้งสิ้นก็อยู่กันแบบเนี้ยนะฮะ มันเป็นข้อเสนอซึ่ง ผมคิดว่ามันไม่มีใครยอมรับได้มันเป็นแค่ข้อเสนอที่หาทางออกแบบรูปหน้าปัจจมูกและก็ค่อนข้างจะ ไม่ได้พัฒนาอะไรเลยเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วข้อเสนอของบรรพปกเกล้ามันก็ มันก็คงจะไม่สามารถปฏิบัติได้แล้วก็ปลองดองไม่ได้จริงนะฮะแล้วก็นอกจากปลองดองไม่ได้จริงแล้วยังไม่ได้อยู่บนหลักการเหตุผลของการที่จะเป็นเดินเดินเดินหน้าไปสู่ประชาธิปไตยของประเทศไทยอีกด้วยครับ กล่าวโดยสรุปก็คือ ผมไม่เชื่อว่าจะปลองดองกันได้จริงแล้วก็ยังไม่ใช่สถานการณ์ที่จะปลองดองกันได้ มันก็คงต้องปล้ำกันไปนะนวดกันไปยืดเยื้อกันไปอย่างนี้สู้กันไปจนกว่าทั้งสองฝ่ายจะเหนื่อยจะล้า มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งชนะ ซึ่งไม่น่าจะเป็นไปได้แต่ว่าก็คงต้องเหนื่อยต้องล้าจนกว่าจะยอมรับกันว่าหันมามีเหตุผลกันมากขึ้นนะครับ นั่นก็คือจุดสุดท้ายที่อาจจะเกิดการปรองดองขึ้นเพียงแต่ว่า เมื่อไหร่จะไปถึงจุดนั้นเท่านั้นเองสวัสดีครับ